สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม สโลแกนของชาวลัคนาราศีธนูรวยล้น รวยเงินล้านมีบ้านมีรถ เดือนสิงหาคมนี้ช่วงเวลาทวงบัลลังก์คืนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูใครเกิดลัคนาราศีธนูโปรดฟัง หลุดพ้นจากเรือนมรณะแล้วค่ะ เรื่องเก่าๆเรื่องค้างๆคาใจทั้งหลายไม่มีอะไรทำร้ายธนูได้อีกแล้วร่าเริงเข้าไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูยิ่งหัวเราะดังๆตังจะยิ่งมา ถ้าเรามีพลังที่ดีเราต้องชนะพบกับความสำเร็จ พลังงานลบเอามันออกไปเลยค่ะ ดวงดาวนะคะ การกระทำของชาวธนูดวงดาวของชาวธนูจะนำสิ่งนั้นกลับมาหาธนูค่ะ ดีนะคะและมากกว่าเดิมด้วย ชาวลัคนาราศีธนูน้อมรับเลยนะคะ การงาน ดาวการงานไปอยู่เรือนสุภะดาวการงานนะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชค ความหวังตำแหน่งในองค์กรได้เลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมื่อก่อนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเคยช่วยเหลือคนอื่น ไม่มีใครเห็นใจธนูเลยนะคะ แต่ตอนนี้ชาวลัคนาราศีธนูไม่ต้องกลัวส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูแล้วค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำจะได้งานใหม่ใครที่ตกงานก็จะได้งานใหม่งานใหญ่อาชีพใหม่ ที่ไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่าดาวการงานเป็นราชาโชค ผู้ดีเข้าไว้ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีอย่าทะเลาะกับใคร พูดนะคะยินดีแก้ไขในสิ่งที่เขาเตือน น้อมรับเข้าไว้นะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆ เข้าหาธนูนะคะผูกสัมพันธ์ที่ดีเข้าไว้ การเงิน1วันถึงวันที่ 17 สิงหาคม 1 ถึง 17 สิงหาคมต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ จะเจอสถานการณ์เดิมๆ18 สิงหาคมไปแล้วหลังกลางเดือนดาวอาทิตย์อยู่เรือนสุภะไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายใดๆ จากวันนี้เป็นต้นไปพลังงานจะนำพาชาวลัคนาราศีธนูไปสู่สิ่งดีๆ อย่างแน่นอนค่ะ การเงินดี ดาวเสาร์เป็นเกษตร เราทำงานต้องได้เงินไม่ได้ทำงานเพื่อการกุศลนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยค่ะชาวธนู ปีนี้ต้องดูแลตัวเองนะคะ เป็นอะไรก็ต้องรีบหาหมอปุบปับเลยนะคะให้เร็วที่สุดกินยาพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่าชีวิตของเราถ้าหากว่าที่เขาบอกกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็ทำงานไม่ได้ ความรักคนมีคู่ ชาวลัคนาราศีธนูพุธดาวเจ้าเรือนคู่ อยู่สุภะอย่าทะเลาะนะคะกับคู่ให้นิ่งไว้เข้าอกเข้าใจกันและจะดี คนโสดธนูมีคนเข้ามาชอบมากหน้าหลายตา อยู่กับตัวเองหรืออยู่แบบไหนให้ใจเป็นสุข ดาวศุกร์ถอยหลังอยู่มรณะ ได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวเกตปัดเป่าให้อยู่นะคะอริมรณะ สิ่งไม่ดีกำลังจะหมดไป ทบทวนตัดสินใจใหม่ได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูสิ่งดีๆกำลังมาเยือนท่านแล้วนะคะ หมออ้อยขอให้ชาวลัคนาราศีธนูแก้เคล็ดประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ให้ไปถวายผ้าไตรจีวรและก็เทียนพรรษานะคะ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้นะคะ ขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ของหมออ้อยด้วยมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยชมได้ 3 ช่องทาง วันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยได้ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil 098-855-6364 สุดท้ายนี้ หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ สิ่งดีๆจงเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีค่ะ